สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรที่ ง่ายๆสลับกันบ้างนะคะ วันนี้เรามาแกะสลักดอกบัวกันนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้ก็คือหอมหัวใหญ่ค่ะ ซึ่งผลงานที่ออกมา พอท่านทำแล้วท่านจะประทับใจมากเลยนะคะ ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไว้ได้เลยนะคะ กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้เตือนท่านเวลาที่เราขึ้นคลิปใหม่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะครูเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรคะเนี่ยดอกไม้
ค่ะ เราจะมาทำประดิษฐ์หอมใหญ่ให้เป็นดอกไม้ วันนี้จะทำดอกบัวแล้วกันค่ะ
นี่นะคะดอกบัว
ค่ะดอกบัวค่ะ
อุ้ยมีจุดแต้มสีด้วยค่ะ แต้มทำไมคะอันนี้
อ๋อ ให้มองเห็นชัดเจนค่ะ นะคะ
เพราะมันเป็นสีขาว
ค่ะ จะได้มองแบ่งให้เห็นว่าแต่ละกลีบนั้นวางยังไง สับวางอย่างไรค่ะ
ทำยากไหมคะเนี่ยใช้เวลาไหมคะ
ไม่ยากค่ะ ง่ายค่ะ แค่ระมัดระวังไม่ให้มันหักแค่นั้นเอง
แล้วเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ทำอะไรล่ะคะ
หักก็จะงะ ใช้ได้เยอะเลยค่ะ ต้นทุนก็ต่ำนะคะ เอาไปทำประกอบอาหารก็ได้นะคะ เอาไปใส่แกงจืด ไปใส่มัสมั่น ใส่อะไรได้หมดหรือแม้กระทั่งจัดจานก็ได้ค่ะ
โอ้เวลา ค่ะเวลารับแขกเราก็จะมีต้มจืดที่มีดอกบัวลอยอยู่เอาไปทอดได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ชุบแป้งทอดเขาก็จะบานออกมาเป็นกลีบๆแบบนี้สวยงามค่ะ
โอ้โหน่าสนใจเลยค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไป ทำดูเลยนะคะ
ได้มาลองทำกันนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ยาก หัวหอมตัวนี้เราจะ จัดความสูงของเขาเนี่ยเป็น4ส่วนนะคะ ครึ่งหนึ่งคือเท่านี้ เราจะใช้3ส่วน ตัดทิ้งเป็น1ส่วน ส่วนที่ตัดทิ้งคือส่วนยอด นะคะ ส่วนที่เราเก็บไว้ใช้คือส่วนราก เพราะฉะนั้นเราจะตัดประมาณนี้ นะคะ ตัดทิ้งไป โอเคค่ะ เราตัดส่วนที่ไม่ใช้ออก นะคะ 1ส่วนก็คือส่วนยอด อันนี้ถือว่าเป็นลักษณะที่ดีพอสมควร เพราะมียอดเดียว ถ้าเจอ2ยอดจะทำยาก หลังจากที่ตัดแล้วเราจะต้องถือไว้นานนะคะ เพราะฉะนั้นต้องนำไปล้างซะก่อน มิฉะนั้นจะ แสบตานะคะ ต้องนำไปล้างก่อน
ค่ะ
ค่ะ เมื่อล้างมาแล้วทีนี้เราก็จะเริ่มทำได้อย่างปลอดภัยและไม่แสบตาแล้วนะคะ 1ปอกเปลือกชั้นนอกออกซะก่อน นะคะ จริงๆแล้วเปลือกชั้นนอกเราก็นำมาใช้ประโยชน์ได้ก็คือเอาไว้เป็นรองเวลาที่เราแบ่งกลีบเอามาหั่น แต่เดี๋ยวจะมองยาก จะใช้กระดาษสีๆมาคั่นให้จะเห็นง่ายกว่านะคะ ตอนนี้
วันนี้เราไม่ได้ใช้ภาชนะรองนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวจะมองไม่เห็นเลย อยากจะใช้พื้นดำเป็นฐานให้เห็นชัดๆค่ะ
มองไม่เห็น ค่ะ ทีนี้เราจะเห็นว่าหอมใหญ่เนี่ยค่ะ จะมีหลายวง เวลาที่เราตัดเราต้องตัดทีละชั้นไม่ให้ไปโดนชั้นในนะคะ เพราะนั้นต้องระมัดระวังก็คือตรงนี้ ค่ะ เราจะแบ่งหัวหอมออกเป็น8กลีบนะคะ 1ต้องกรีดเบาๆไม่ให้ไปโดนชั้นใน ตอนนี้เราแบ่งตรงข้ามจาก 2 ตอนนี้เป็น 4 แล้วค่ะ นะคะ แล้วก็จะแบ่งอีกครึ่งหนึ่งให้เป็น 8 การที่จะแบ่งกลีบนั้นขึ้นอยู่กับว่าความกว้างของหัวหอมค่ะ ถ้าหัวหอมกว้างมากเราก็จะแบ่งกลีบได้เยอะนะคะ อย่างเช่นอันนี้ตัวอย่างจะมีแค่6กลีบ แต่ตัวนี้จะได้ถึง8กลีบ เพราะเขามีความกว้างกว่า ต้องระวังใช้มือซ้ายเข้าไปช่วยนะคะ ถ้าโดนคมมีดเข้าไปแล้วจะขาดไปกระทบกับชั้นที่2ค่ะ ต้องระวัง เดี๋ยวรอให้แบ่งเสร็จก่อน นะคะ เนี่ยค่ะ แบ่งไปทีละ ครึ่ง ถ้ากลีบแรกออกไปได้มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ พอชิ้นที่2ก็ไม่ยากละ ตัวนี้ นี่ค่ะ เราจะมองเห็นแล้ว นะคะ เนี่ยเราจะทำรอยไว้แค่นิดนึงแล้วก็จะมาเปิดมันออกแล้วก็ค่อยกรีด จะได้ไม่โดนตัวล่าง จะได้สงวนไว้ไม่โดนชั้นที่2เลยค่ะ ได้4กลีบแล้ว
เวลาเรากรีดนี่คือไม่ต้องถึงกับล่างสุดใช่ไหมคะ
ไม่ถึงค่ะ แต่ข้อนี้คือหัวหอมเนี่ยจะไม่ได้หนาเสมอกันทั้งรอบ จะมีส่วนที่บางด้วยค่ะ
นี่จะเห็นว่าบางรอบหนามากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะบาง เพราะฉะนั้นเราก็จะ นิดนึง ชั้นแรกๆเนี่ยจะลำบากนิดนึง เนี่ยค่ะ ชั้นนี้เนี่ยบางมากเลย
บางเหมือนเปลือกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ จะพลาดไปโดนชั้นที่2เนี่ยค่ะ ต้องระวัง รอบนี้ยังหนากว่า นี่นะคะ โอเคได้แล้ว นี่ค่ะ ยากแค่นี้แหละ ส่วนที่ยากอะค่ะ นี่ค่ะ ได้ค่ะ กลีบที่6แล้วค่ะ ล็อกสุดท้าย เนี่ยค่ะ บางมาก เนี่ย นะคะ แล้วก็ถ้ามีดไม่คมเนี่ย เยื่อเขาจะไม่หลุด ก็จะยาก ช่วงนี้จะกรีดมาให้ใกล้กับโคนกลีบเลย เพราะว่าเมื่อเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ย กลีบดอกจะบานกลางออกมาค่ะ ถ้าไม่เช่นนั้นก็ยังจะเป็นหัวหอมอยู่เหมือนเดิม
อ๋อค่ะ
จะไม่เป็นดอกบัว
ค่ะ
นะคะ ต้องอย่างนี้ ถ้าเราทำกลีบเล็กกว่านี้ก็จะเป็นดอกไม้อื่นที่เราคิดไว้ จะเป็นเจบิล่า ยิ่งเล็กมากๆนี่เป็นเจบิล่าเลยสวยไปอีกแบบ
ค่ะเพราะธรรมชาติของดอกบัวกลีบก็จะใหญ่
ใช่ค่ะทีนี้เราจะทำปลายกลีบให้แหลมนะคะ
นะคะ
กลีบให้มนปลายแหลม เราจะเอาตัวนี้มาช่วย ต้องเอาสีขึ้นมา เพราะว่าจะได้เห็นชัด แต่ถ้าเผื่อทำเองเนี่ย
ค่ะ
ใช้เปลือกหอมที่เราปอกออกไปเนี่ยนะรองได้ค่ะ เนี่ยแล้วเวลาทำก็คือถ้าเราทำด้านซ้ายก็ให้เอียงมีดออกด้านซ้ายนะคะ สันมีดออกไปทางด้านซ้ายเพราะว่าจะได้ปาดขอบไปทีเดียว
อื ม
จะได้ไม่เห็นความหนาของกลีบเนี่ย
ค่ะ
กลีบโค้งไปแหลม
อ๋อเป็นกลีบบัวแล้วค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ 1กลีบเนี่ย แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ จนจบชั้น แล้วพอชั้นที่2ชั้นต่อไปก็จะสับหว่างกว่าชั้น เดิมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ต้องเฉียงมีดที่สำคัญเอียงออกไปข้างนอกเนี่ย
และที่สำคัญคือมีดต้องคมด้วยนะคะไม่งั้นเยื่อไม่ขาดอีก
ต้องคม เยื่อไม่ขาดค่ะ เนี่ยค่ะ ทำไม่ยากแต่ว่าต้องไอ้นี่นิดนึง
จริงๆใช้กระดาษรองอย่างนี้ก็สะดวกนะคะเพราะว่ามองเห็นชัดด้วย
ได้ค่ะได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอันนี้บางมาก ถ้าเราไม่มีอะไรรอง
ดีไม่ดีจะหลุดโคนด้วยนะคะ
หลุดใช่ค่ะ แล้วก็ต้องระวังไม่ให้หลุดออกจากราก
ค่ะ
ที่สำคัญต้องมีรากอยู่ ถ้าไม่นะ ตัวแผ่นที่รองนี้ก็เป็นแผ่นเล็กๆนะคะ จะสอดเข้าไปได้ง่าย อย่าลืมต้องเอียงมีดให้สันมีดออกไป กรีดซ้ายก็เอียงซ้าย กรีดด้านขวาก็เอียงขวา เราจะได้กลีบโค้งปลายแหลม นะคะ ถ้าเรากรีดตรงเป็นสามเหลี่ยมเลยจะไม่สวยค่ะ นะคะ แล้วตรงรอยต่อตรงนี้ไม่ให้เป็นมุมเนี่ยค่ะ ต้องโค้งไม่ให้เป็นมุมแหลม
ค่ะ
นะเราจะเห็น กลีบไม่ค่อยเท่ากัน ไม่มีปัญหาใหญ่บ้างเล็กบ้าง นะคะ นะคะง่ายนิดเดียว
อันนี้ใช้เวลานิดเดียวเลยนะคะแต่ละดอก
ง่ายนิดเดียวค่ะค่ะ ยากแค่ตอนจับกลีบแรกออกมาเท่านั้นแหละค่ะ นี่ค่ะ ได้1ชั้น ชั้นที่2ก็จะ ขึ้นกลางกลีบของชั้นเดิม
ค่ะ
นะคะ เราก็จะกรีดตรงกลางกลีบของชั้นเดิม ตัวนี้วางมีดลงไปลึกๆ ต้องระวังอีกเหมือนกัน แต่อันนี้ดูแล้วว่ามันหนากว่าชั้นแรกหน่อยนึงเนี่ยค่ะ เริ่มจากเนี่ยค่ะ มุมกลีบ เพราะนั้นอย่าหลง บางทีเราหลงแล้วไปไอ้นี่กัน อันนี้คือรอยที่โดนจากรอบแรก
ค่ะ
นะคะ เพราะนั้นเนี่ย ที่จะต้องระวัง เนี่ย พอชั้นนี้ก็จะง่ายขึ้น
ชั้นนี้หนาด้วยนะคะ
ค่ะ หนาต้องค่ะ ต้องกรีดให้ลึก ลึกหมายถึงว่าลงไปยาว
ลึกในชั้นของตัวเขาเอง
ค่ะลงไปยาวในกลีบเนี่ยค่ะเพราะว่ากลีบเขาจะต้องเปิดออก
ด้วย แล้วก็ยาวลึกลงไปค่ะ อืม
นะ ถ้าไม่เปิดออกเขาก็ยังเป็นหัวหอมอยู่เหมือนเดิม ไม่เป็นดอกบัวให้เรา
ค่ะ เช่นถ้าเรากรีดไปแค่ครึ่งหนึ่ง
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยนะคะมันก็จะหุบอยู่อย่างนั้นเลย
ไม่ได้ค่ะ ไม่เปิดค่ะแล้วก็ต้องระวัง เพราะว่าเขากรอบมาก
ค่ะ
เพราะว่าเขาสด เขาจะแตกหักได้ง่ายเนี่ยค่ะ เขาทำไม่ยาก แต่ว่าต้องระวังเท่านั้นเอง มือซ้ายอย่าลืมนะคะ ช่วยงานมือขวาได้เป็นอย่างดี มือขวาคอยจับมีดให้อยู่กับที่ มือซ้ายก็จะหมุนไป ได้ชั้นที่ 2 ทำกลีบ
ค่ะ
ชั้นที่2นี้กลีบจะหนา ต้องเอียงมีดเยอะๆนะคะ ลงไปเหมือนเดิม ทำกลีบโค้งทับหว่างนี่ค่ะ
วิธีตัดก็เหมือนเดิมนะคะ
นี่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะทำอย่างนี้ไปจนทุกชั้นจนกว่าจะทำไม่ได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆ แบบนี้ เนี่ยถ้าเราเวลาที่เราเอียงมีดเนี่ยรอยตัดตัวนี้มันจะทำให้ไม่เห็นว่ากลีบนี้หนานะคะ ถ้าเราไม่เอียงมีดเนี่ยมันจะหนาแบบนี้ค่ะ มันจะดูเทอะทะเนี่ย มันจะไม่สวย
คืออาศัยการหลอกตาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องรู้จักที่จะใช้มีดครั้งเดียวไม่ต้องมานั่งปาดอีกรอบนึงเนี่ยค่ะ เอียงมีดเนี่ยค่ะ ถ้าเยื่อขาดไม่หมดจะเป็นลักษณะนี้เนี่ยกลีบก็จะเปิดออก
อันนี้เดี๋ยวก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ
เรื่อยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันตอนใกล้ๆจะจบงานนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอน ค่ะ ตอนชั้นสุดท้าย ถึงชั้นสุดท้ายแล้วค่ะนะคะ เราจะจบ ถ้าวางอยู่อย่างนี้ก็ยังไม่สวย วิธีที่จะจบก็คือเราต้องปาดเกสรเนี่ยปาดตัวฐานในเนี่ยให้ต่ำลงนะคะ เนี่ยค่ะ เอียงมีดเข้าหาจุดศูนย์กลาง มีดเข้าไปแล้วก็หมุนนะคะ หมุนตัวดอก มองปลายมีดไม่ให้ไปปาดกลีบดอกนะคะ เนี่ยหมุนไปรอบๆ แต่ตัวนี้เอาให้ดูก่อนนะคะ ออกมาหนึ่งส่วนละนะคะ เอียงมีดนะคะ นอนมีดไปเยอะๆ เห็นปลายมีดไหมคะ เนี่ยค่ะ หมุนไปนะคะ ไปทีละส่วนก็ได้ ไม่ต้องทำทีละรอบเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ดึงออกมานะคะ เราจะปาดให้เกสรมันต่ำลงนะคะ เนี่ยอย่าพลาดนะคะ ถ้าพลาดกลีบจะขาดไปเป็นช่วงเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยขอโทษ นี่ค่ะ นี่ค่ะตรงกลางจะสูงนิดนึง ตรงข้างจะต่ำค่ะ ตรงขอบด้านล่างจะต่ำเหมือนตัวนี้ แล้วก็ปาดให้เรียบนะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้ แต่ถ้าหากจะทำให้สวยกว่านี้ก็ทำตารางสี่เหลี่ยมตรงกลางนะคะ จิกลงไปตรงกลางก็อาจจะยากนิดนึง แต่ก็ไม่เกินความสามารถหรอกนะคะ ทำทีละฝั่ง หนึ่งนะคะ เนี่ยทำตาราง เอียงมีดให้ลักษณะเป็น ฐานเหมือนพีระมิดนะจะเป็นฐานสี่เหลี่ยม เนี่ยค่ะ เอียงมีดส่วนที่เหลือไว้น้อยๆส่วนที่เอาออกกว้างๆ เนี่ยค่ะ ก็จะมองเห็นชัด นี่ค่ะพอเสร็จนั้นนี้ก็มาด้านซ้ายต่อ เราทำทีละครึ่งนะคะไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมเรากรีดมาข้างนี้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะโดนกลีบดอก นะคะ เสร็จแล้วก็กลับอีกข้างนึงนี่ค่ะ ยกขึ้นมา เหมือนเดิม เอียงมีดนะคะ นะคะทำ ตารางตรงนี้ หรือถ้าเราไม่อยากทำเราเอาแครอทมาทำด้านนอกแล้วก็วางลงไปแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นเกสรที่มีสี นี่ค่ะ เสร็จด้านแนวนอนแล้วเราก็ไปแนวตั้งต่อด้านขวางนี่ค่ะ เหมือนกันทุกอย่าง
มันก็จะเกิดเป็นตารางขึ้นมานะคะ
เป็นตาสี่เหลี่ยมค่ะ ฐานก็จะใหญ่ปลายแหลม เนี่ยค่ะตัวเกสรจะเป็นลักษณะอย่างนั้น ใหญ่ไว้นิดนึง
หรือถ้าจะปล่อยเป็นเรียบๆไปเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะปล่อยไปเรียบๆเลยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอยากจะปล่อยไปเรียบๆก็แกะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะจะได้ไม่มีที่ว่างอยู่ โอเคจบ นะคะ ล้างเอาเศษขยะออก นะคะ เอาเศษขยะออกก็จะมองเห็น ทีนี้ลักษณะของดอกบัวที่ดีก็คือวางแล้วต้อง กางออกแบบนี้ นะคะแต่ถ้ายังไม่กางเราต้องช่วย หนึ่ง ช่วยผลักออกมาหรือไม่ก็แสดงว่าเรากรีดไม่ลึกเราก็ไปกรีดซ้ำ โคนกลีบนี้ต้องกรีดโคนกลีบลงไปอีกถ้าด้านไหนไม่ออกนะคะเอามีดกดลงไป ที่โคนกลีบนี้ ออกมาแล้วต้อง ไม่เกาะเป็นหัวหอมอยู่เหมือนเดิมต้องแยกออกมากลีบต้องแยกออกมาอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะถึงจะเป็นดอกบัวที่สวย ลองวางดูบนสีนี้นะคะจะเห็นชัด
ค่ะ ลองวางบนสีดำค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
บานออกมาแล้วนะคะเนี่ยจะเห็นว่าด้านนี้จะบานออกมาดีนะคะ
ค่ะ
ด้านนี้ที่เรายังไม่ได้กรีดนะคะก็ยังมีหุบบ้างอยู่
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
เนี่ย แช่น้ำแล้วสักพักหนึ่งถ้าแช่น้ำไว้สัก10 นาทีน้ำเย็นนะคะเขาจะบานเอง
ค่ะ
แต่นี้เราไม่ได้แช่เรานี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะก็จะได้ดอกบัวทีนี้จะมองไม่ค่อยเห็น ที่เราเอา แต้มเพราะว่าจะได้มองเห็นว่านี่คือ แต่กลีบเนี่ยค่ะ สับวาง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะคือการ สับวาง
จริงๆเวลาเอาไปใช้งาน จริงๆก็อาจจะแต้มได้นะคะสีชมพูเรื่อยๆค่ะเพราะว่าปลายกลีบบัวบางชนิดเขาก็มี
ได้ค่ะค่ายง่ายค่ะก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ค่ะ
สีเรื่อยๆอยู่ข้างบนนะคะ
ใช่ค่ะ เอาสีผสมอาหารแต้มนะคะนี่ใช้สีผสมอาหารแต้มอยู่ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะได้ ไม่ต้องเยอะเลยเนี่ยน้อยๆก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ค่ะ นี่ค่ะที่แต้มให้เห็นชัดๆเพราะว่าจะได้มองเห็นว่าแต่ละกลีบนั้นสับวางกันแล้วก็มีความโค้ง
ค่ะเห็นไหมคะไม่ยากแล้วก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะใช่
ก็ลองไปทำดูนะคะ
ใช่
ขอบคุณครูเจี๊ยบมากเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ได้ดอกบัวสวยๆแล้วนะคะสำหรับจะไปทำต้มจืดก็ได้นะคะหรือว่าชุบแป้งทอดทั้งดอกก็สวยงามค่ะเอาไว้รับรองแขก สำหรับในครั้งต่อไปก็ขอให้ท่านเตรียมวัตถุดิบคือแก้วมังกรไว้นะคะเราจะใช้แก้วมังกรในการแกะสลักกันบ้างค่ะจะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ถ้าชื่นชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด วันนี้ครูเจี๊ยบและครูแอนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ